ปป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ กล่าวยกย่องเยอร์เกน คล็อปป์และลิเวอร์พูล แม้จะโดนกระแสโจมตีเรื่องฟอร์มการเล่นช่วงหลังๆ จากการพ่ายสองเกมหลังสุดในบ้าน ทัพหงส์แดงบุกเอาชนะอาตาลันต้า หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย นัดที่สองทว่าไม่เพียงพอตกรอบด้วยผลรวม สามต่อหนึ่ง ฟอร์มการเล่นในช่วงเดือนที่ผ่านมาทำให้พวกเขาโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งนักเตะรวมถึงกุนซืออย่างคล็อปป์ที่จะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกัน ทว่าเป๊ปยังคงชื่นชมทัพหงส์แดงที่เป็นคู่ต่อกรที่สูสีกับทีมของเขาตลอดเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมา รวมถึงฤดูกาลนี้ที่ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ใน หก เกมที่เหลือในฤดูกาลนี้ ผมนับถือลิเวอร์พูลไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ ผมนับถือลิเวอร์พูลมาเสมอ เป๊ปพูดถึงลิเวอร์พูลและเยอร์เกนคล็อปป์เมื่อผมพูดถึงเยอร์เกนคล็อปป์และลิเวอร์พูล พวกเขาเป็นมาตลอดนั่นแหละ พวกเขาคือทีมที่เผชิญหน้ากับเรา คู่แข่งที่แท้จริง ที่ดวลกับเราแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เป็นหนามยอกอกคุณมาโดยตลอด หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมารายงานข่าววันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ